ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ มาพบกันวันนี้วันเสาร์นะครับ รถเริ่มเบาบางลงแล้วนะครับเนื่องจาก บางล็อกบางทีมงานก็ติดงานอยู่ที่ ตำบลตะจงนะครับก็มีงานขุดลอกแบบนี้แล้วครับ ไม่รู้ว่างบเท่าไหร่ อันนี้งบประมาณเก้าล้านครับ อีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วครับ เจ้าซานี่เนี่ยฉลาดมากครับ หักกิ่งไม้ เพื่อไว้เป็นที่แคะฟันนะครับ เจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ นะครับ ทีมงานของแก้วสง่านะครับก็ยังอยู่ เก็บงานล็อกของตัวเองครับ เก็บ slope นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทีมงานของ ซับไตรภพนะครับ ซับไตรภพ บ่อรถเริ่มเบาบางนะครับ ส่วน ฝั่งของทางนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วครับ ย้ายแมคโครย้ายอะไรแล้ว เหลือแต่เก็บ slope เนี่ยบริเวณตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ภาพบรรยากาศให้ชมนะครับ รถเบาบาง ตอนแรกคิดว่าวันนี้ถ้ารถเสียเกิดไม่ได้มา ว่าจะไปรีวิวอยู่ฝั่งนู้นครับ ให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ วันนี้มาชมเจ้าซานี่ก่อนครับ ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า เบาบางลงมากครับ ตั้งแต่ทีมงานพรรุ่งเรือง ไป ที่อื่นนะ ดูมันจะเงียบครับ ก็ยังคงเหลือทีมงานของเสียซุน เสียซุนทุนเยอะ นะครับ ให้เขามีรถแมคโครไปช่วย นะครับคือของ มงคลฟาร์มนะครับ มงคลฟาร์มไปช่วย มงคลฟาร์มเขาก็จะขุดอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเสร็จแล้ว ครับ มีแต่ของ เสียซุนทุนเยอะนี่แหละครับที่ อ่า ยังมี รถดำทำงานอยู่ ลุยกันสามคันเลย รถดำก็หลายหลายคันอยู่ แต่ว่าต้องเก็บงานให้เสร็จดินเรือเยอะมากครับ ฝั่งทางโน้นครับ ฝั่งทางนี้ก็เบาบางครับ ดูขึ้นบอลั่นๆครับ ลั่นมากครับ ไปเทฝั่งโน้นเหรอ โอ้โห เงียบเหมือนกับยากระป่าช้า นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็มีบรรยากาศอยู่ครับ คือ เจ้าซานี่ก็รอ น่าจะรอรถดำป่ะ ไม่ใช่นะ เพราะว่า น่าจะเก็บ slope เจ้าแคทเดินไปเก็บ slope อยู่ฝั่งโน้นนะครับ นะครับ ต่อไป บรรยากาศวันนี้ครับฟ้าครึมๆนะครับ ก็ยังคงมีรถทีมงาน ของทรัพย์ไตรภพครับ มาเอาดินไปเทเรื่อยๆครับนะครับ วันนี้ นะครับ รถรับจ้างไม่ประจำทางโอ้คันนี้มีไฟฉุกเฉินด้วยครับ นะครับคันนี้มีไฟฉุกเฉินด้วย แล้วก็ รถเจ้าโหน่งก็ยังทำงานปกติครับ เพราะว่าคนนี้ ลุยงานไม่ใช่ย่อยครับเพราะว่า รับงานหลายที่อยู่ครับคนนี้ รถเสียไปครั้งหนึ่งแล้วครับ นะครับมาเป็นทีมมาเป็นทีม ลูกพี่มาลูกน้องก็ต้องมานะครับ รถน้อยโหน่งมีสองคันครับ คันแรกเขาขับเอง คันที่สองให้ลูกน้องขับ นะครับ ทริปนี้ก็ตั้งใจให้มาดูเจ้าซานี่นะครับเก็บ slope ครับ เก็บ slope ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ นะครับ <laughs> ทำอะไรเนี่ย <laughs> เจ้าซานี่ทำอะไรเอ่ยโบกมือขวัก โบกมือขวัก <laughs> โบกมือขวักเรียกเรียกใครเอ่ย ทำสัญลักษณ์แบบนี้หมายถึงยังไงเอ่ย ให้มันถ่ายใกล้ๆบ่ <laughs> ผมซูมก็ได้ครับนี่ครับ ครับ เจ้าซานี่ครับ เป็นรถที่ขายดีในภาคอีสานครับ ตั้งท่าอยู่แบบนี้ นะครับ มาชมกันต่อฝั่งนี้ครับ รถที่วิ่งอยู่เนี่ยอยากรู้ว่ากี่คันเนี่ยรถดำเนี่ย มีแค่นี้ป่ะ มีน้อยมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปแรกก็ฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ